สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชัดแล้วจะแฉใคร บุญถาวร ตอบชัดแล้ว เตรียมแฉใคร คลิปวิดีโอกร่างเพียบ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นายบุญถาวร ปัญญามณีโชติได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กถึงเรื่องเตรียมแฉใคร ระบุว่า ผมแฉคุณ คุณจะไม่มีที่ยืน และต้องติดคุก ผมเป็นเสือไม่กัดกับหมานะ ทุกคนมีพวก ผมเป็นประชาชนต้องปกป้องประชาชนด้วยกัน เห่าหอนได้แต่รำคาญมาก ต่อมาได้เผยอีกว่า ปล่อยคลิปวิดีโอประชาชนด่าทั้งประเทศแน่ ลูกเมียข้าราชการชั่ว บางคนนั่งร้องไห้ระทม ใครคือคนนั้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ